ปีนี้นั่นก็คืออ่อนโยนมีประสิทธิภาพและเห็นผลมากๆเลยนะฮะ ทุกอย่างต้องง่ายไปกับยุคสมัย ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งยาวๆให้กับหลิงออมครับ ไม่ได้ ใบสุดท้ายแล้วฮะ หยุดเวลาหยุดเวลา โอเค จบแล้ว ได้5ใบ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ได้5 ใบ
ทำไมแปะแค่สี่ใบล่ะ
นอนฉันปิดแบบ
เราได้เป็น brand ambassador ของ
เออ
Smoothie แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
จากการใช้งานจริง
จากการใช้งานจริง
ใช่น่าทึ่งมากเนาะเป็นแบรนด์ที่เราเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้ววันนี้เราก็ได้เป็น
ๆอา
ambassador ใช่ดีใจมากๆค่ะ
ของคุณสำหรับการทำงานหนักในช่วงตลอดปีที่ผ่านมา
ปีใหม่ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
อืม
ใช่ไม่ได้มีของขวัญ
อืม
พิเศษอะไรให้ตัวเอง
อืม
ๆส่วนเราจริงๆเราก็พูดเวลาตั้งใจเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อบ้าน
อืม
ใช่ก็ยังคงตั้งใจเพื่อถึงเป้าหมายนี้อยู่ใช่
อืม
สู้ๆนะ
ครับ
ตอนนี้มันน่าจะได้แล้วไหม
ได้แล้วเหรอ
เออได้แล้ว
ทำไมไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
<laughs> เราคิดไหมว่าจะตั้งเป้าไว้ขนาดไหนถึงจะได้ตามที่ว่า
ยังไม่รู้เลย
อืม
สัก500 ล้าน
โอ้โฮ
สาธุ เรายังมี
มี คุณขอให้ชี้แจงเรื่องพรบห้ามเด้งบนเวทีเมื่อกี้คืออะไรคะ
พรบห้ามเด้ง เปล่าพี่หลิงเขากลัวเราโป๊แหละแล้ววันนั้นน่ะเราใส่สั้นมากใช่ไหมคะบนงานเขา
อ๋อ
ใช
ดาวแล้
่
อา
วหนูก็เด้งตูดนั่นแหละแล้วพี่หลิงก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเด้งคือเขาไม่ได้บอกว่า
อา
no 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 แต่จริงๆตอนนั้นเขาไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมห้ามเด้งหนูก็เลยแบบอ่ะไม่เด้งก็ไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ อะฮะ
แล้วเขาบอกให้ทำแค่นี้
ตอนที่หลิงถามว่าน่ะจริงๆก่อนหน้านี้จะชี้แจงว่าน้องออมจะเต้นท่าอะไรหลิงบอกไม่เต้น
อา
แล้วพอบอกว่าไม่เต้นอะตอนแรกหลิงก็โอเคแหละสบายใจ
<laughs> เขาเรียกว่า
เออ
<laughs> พอดนตรีเริ่มเท่านั้นแหละ
เอาละเอา
ท่ามาแล้ว
ถ้าเออ
หลิงก็เลยแบบ no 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 เราเป็นชุดกระโปรงสั้นๆคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าบิด บิด
บีดมันพาไป
บินมันพาไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บิดแบบบิดเหมือนบิด
เอาบีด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 เออ
บิดตอนแรกบอกว่าจะไม่ตอนแรกบอกจะไม่เต้นพอ
อา
ลายนะ
เพลงมาจริงๆเต้นเขาเรียกว่าบิด
มันก็เป็นเออคือ บิดบิดเริ่มบิดแล้วก็
น้องนี้แสบจริง
แล้วก็บิดเจ
เลย เออ
ๆเออ
พี่หลิงก็เลยบอกว่าไม่ได
no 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 no
้ no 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 ก็กลายเป็นที่มา
กระโปรงมันสั้นมากใช่สั้นมากจริง
อา
แสดงว่าเป็นคนออกพรบเองเลยใช่ไหมคะพรบ
หลิงเป็นคนออกพรบเอง
ๆพรบคืออะไรอ่ะ
พระราชบัญญัติ <laughs> ไปกันใหญ่แล้วเป็นภาษากฎหมายคือพระราชบัญญัติ
อันนี้แฟนคลับคิดให้
คือกฎหมาย
เป็นภาษากฎหมาย
อ๋อ ใช่เราเป็นคนร่างขึ้นมาเองค่ะ
มันขึ้นมาเอง
ต้องใช้อีกนานไหมคะ ต้องโดนใช้อีกนานไหมพรบ
อะไรนะคะ
ต้องโดนใช้อีกนานไหมคะพรบ
อะไรนะ
ต้องโดนใช้อีกนานไหมพรบนี้
ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสภาพคล่องของร่างกาย <laughs> เขาเรียกว่าเสื้อผ้าน่ะอะไรอย่างนี้ใช่ถ้าเขาใส่กางเกงก็พี่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่านั่นมันสั้น่มากเออ
ใช ไม่ออกเราเป็นคนไม่บังคับอะไร
อ่า
ขอเจ๊ใส่เซ็กซี่สักครั้งหนึ่งได้ไหม
เจ๊ใส่เถอะใส่เลยชอบ
เออน้องออมชอบ
สู้บ้าสู้มือปะ
น้องออมชอบเห็นหลิงใส่อะไรสั้นๆสู้สู้สู้
หลิง พี่หลิงก็ต้องคอยห้าม
พี่หรอ ก็พอไม่ได้ห้ามสักหน่อย
เขาไม่ได้ห้ามเขาเป็นห่วงเร
ไม่ได้ห้าม
เขาเป็นห่วงเรา
า
แค่ดูตามเหมาะสมถ้า เหมาะสมก็ย่อมได้อ่า
ไม่แต่ทุกคนมองว่าไม่ว่ามีงานอะไรของช่องไหนต้องมีหลิงออมเป็นแกนนำเสมอ
จริงเหรอเราเป็นแกนนำเลยเหรอ
จริง จริงก็
นะตอนนี้
ณตอนนี้
เพราะเราเป็นในนี่ไงเราเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
อ่าเมื่อก่อนณเดชน์ญาญ่าเดี๋ยวนี้หลิงออมแล้วนะ
ไม่ ไม่จริงไม่จริงเลยตอนนี้ก็ยังคงเป็นณเดชน์ญาญ่า
ไม่จริง ไม่จริง ใช่
พี่หมากพี่
อะไร
ค่ะ
คิม
เออ
ใช่เราก็ตามตามไปนั่นแหละค่ะก็
อืม
ไม่จริงเลยเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของช่องสามที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกัน
คือ ใช่จริงๆครอบครัวช่องสามเป็นอะไรเป็นบ้านที่น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็แชร์กัน
อืม